สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องดอกเหมยอามิจังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุจากคุณน้านั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นพัสดุเอ่ม เอ่อย้อนหลังวันเกิดนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันเกิดเราเพิ่งผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เพราะว่าเขาส่งพัสดุเอ่อของขวัญวันเกิดย้อนหลังมาให้นะคะ เป็นพัสดุจากคุณน้านะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่อยากส่งของมาให้หนูยิ้มหรือว่าส่งของ เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่ที่ description box เลยนะคะ ทิ้งไว้ให้แล้วนะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันนะคะ ชุบ กล่องก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ กล่องก็จะใหญ่แบบ แบบทุกคนเห็นในกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่ากล่องมันจะใหญ่แบบ เป็นกล่องไซส์ C นะคะ เป็นกล่องไซส์ C เลยนะนี่ ก็ประมาณแบบใหญ่กว่ามือประมาณ สามสี่ เท่าเลยนะ Oh my god ข้างในมีอะไรนี่ โอ้ เราเราจะชอบแกะด้านท้ายก้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ จะมีแล้วกันเนาะ เป็นฟอยล์กันแรกมาให้ ข้างในมีอะไร ตึงตึ้งตึงจะเอ อันนี้อะไรเนี่ยของข้างในนะคะ เขาจะใส่ฟอยล์มาให้นะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตกันนะคะ Happy Birthday ค่ะ เนื่องในวันเกิดน้องเหมยหลานรักนาวิทย์อวยพรให้น้องเหมย จงมี คำคล้ายอะไรสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวยสวยรวยรวยฉลาดแข็งแกร่ง ฉลาดหลักแหลมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญกันนะคะ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะอันนี้เราถ่ายกล้องหลังนะคะ แกะออกมานาฬิกาทุกคนเดี๋ยวๆคืออะไร ปึ้ง นาฬิกา Oh my god ทุกคนเป็นนาฬิกานะคะ Oh my god อุ้ยสวยมาก อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเวลาตรงด้วยนะ นี่เป็นนาฬิกา อุ้ยสวยมาก สวยมากทุกคนสวยมากชอบมากชอบมากต่อมานะจ๊ะ อ่า ของ น้องรักเลย สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เหมย ของใครนะ วันเกิดพี่เหมยของใครนะ ใครใครรอดูคลิปนี้อยู่นะ บอกน้าเหมยด้วยบอกพี่เหมยด้วยนะคะมากเลยอะข้างบน ว้าว เป็นเครื่องเขียน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้ my god น่ารักมาก อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอย่างแรกกันเลยนะคะ เป็นปากกานะคะ อุ้ยน่ารักมาก น่ารัก น่ารัก มีสองด้ามนะคะ ของใครไม่รู้แนวนี้เลยน่ารักมาก ต่อไปเป็นพวงกุญแจ นี่ พวงกุญแจน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแบบ เนี่ย อย่างเงี้ย เป็นตุ๊กตาน่ารักมากเลยค่ะทุกคน สมุดโน้ต เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวให้พี่เหมยไปจด เอ่อ โน้ตลูกค้านะคะ เวลา เวลาแบบทำงานขายของออนไลน์เนี่ย อันเนี้ยได้ใช้แน่นอน ได้ใช้ทุกอันเลย แล้วก็ กิฟต์ กิฟต์เดี๋ยวใส่ติดอาบน้ำได้เลยนะคะ อุ้ย ทุกคนสีเดียวกันกับนาฬิกาเลยนะ สีเดียวกันเลยอะนะคะ จะเป็นกำไลสร้อยข้อมือนะคะ ยี่สิบบาท แล้วก็กิฟต์หนีบผมอีกแล้ว ยี่สิบบาท อุ๊ย ชอบนะคะ ชอบพวกกิฟต์ที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ย เออ มันแบบน่ารักดีแล้วก็ชอบด้วยนะคะ เพราะแบบ ชอบเอาอะไรมาติดในหัวอยู่แล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแกะของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะ ของขวัญก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ น่ารักมากเลยน้าเหมยได้รับแล้ว พี่เหมยได้รับแล้วนะคะ นี่นะคะ ของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูคร่าวๆก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ แล้วก็มีแบบไอ้พวกปากกาอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องตกแต่งมีที่ชอบแบบ มากๆเลยก็คือนาฬิกาแบบเซอร์ไพรส์มากๆ ทุกอย่างคือ คือชอบหมดทุกอย่างแบบชอบหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มี กระดาษโน้ตนะคะ กระดาษโน้ตน่ารักมากเลย ตั้งใจเขียนมาให้ด้วยนะคะ ลายมือแตกต่างกัน แล้วก็เป็นกิฟต์ น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ ตึ้ง อันนี้นะคะ ได้ใช้ไว้เรียนออนไลน์ อันนี้เอาไว้เอ่อ จด การบ้านลูกค้านะคะ อันนี้ก็ใส่ทุกวันได้เลยนะคะ ทุกคน น่ารักมาก แบบน่ารักทุกอันเลยทุกคนดูสิ ตั้งใจห่อให้มากเลยนะ ดูสิเนี่ย เนี่ย เอาอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หลับแล้ว โอเคนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย